ในซอกมันนะ
ช่างหนึ่งมีภารกิจด้วงมะพร้าวพร้อมลุงวุฒิเทรนวิธีการทำงานนี้เล่นไม่ยากครับ
ที่มันยากคือแบกไกล ไม่เป็นไรนั่นนะ คุดมา คิวเองคิวต่อไปคือเองไปไปฉีด ไปแล้ว
เอาจริงๆช่างหนึ่งก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางการเกษตรหรอกแต่ก็มีคุณลุงวุฒินี่แหละที่ช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ครับผมและดูแลสวนให้ด้วยขอบคุณครับคุณลุงวุฒิตอนนี้ช่างหนึ่งก็กำลังทุก
โคเลโคเลโคเล ให้เข้ากัน
ยี่สิบ กิโลครับน้ำยาฉีดด้วงมะพร้าวต้องบริหารจัดการครับเพราะว่ามีปัญหาแน่นอนถ้าเกิดปล่อยมัน ลุกลามไปทั่วสวนเนาะเช้านี้ที่ปากพนังครับเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ช่างหนึ่งมีภารกิจนั่นเองครับผม จัดไป
โอ้ มังคุดไปนู่นแล้ว เราไปฉีด ด้วงมะพร้าวจำเป็นเนาะ ไม่งั้นมันจะไปทั้งสวนเลย มังคุด มีกำลังใจให้ลูก มันวิ่งจับนกมั้ง
เจ้ามังคุดเป็นน้องหมาของคุณป้าเว้งนะครับลุงรันนะครับก็เป็นน้องหมาที่สนิทกับคนมากๆมากกว่าสนิทกับหมาด้วยกันอีกต่างหากครับเวลาช่างหนึ่งสตาร์ทรถปุ๊บมันกระโดดขึ้นหลังรถทันทีเลยมอเตอร์ไซค์นะครับซาลงซาเล้งอย่าเที่ยวสตาร์ทนะมันไปด้วยทุกครั้งเลย
ไปไปวิ่งจับนกไปลูก แดดยามเช้า ปากพนัง ดู สบาย นกกระยาง
มาถึงที่สวนนะครับเริ่มภารกิจได้เลยช่างหนึ่ง
เฮ้ย
ลุยแล้วนะแปลงที่หนึ่ง
ที่สวนเรามีประมาณที่เจ็ดสิบต้นนะเจ็ดสิบกว่าต้นนะ ด้วงมะพร้าวเออขอโทษเดี๋ยวนะ โดนอะไรเปล่า มันต้อง ให้มันลงที่ซอกกลีบมัน โอเค ปริมาณพอเหมาะ ก็จะมีโคก
พื้นที่สวนของนะครับก็คือมีประมาณ
ฝั่งตะวันตกก็มี แล้วเป็นโคกฝั่งตะวัน
อ่าเนี่ยมันเป็นเป็นลักษณะเป็นโคกแบบโคกหนองนาจะมีคูขั้นระหว่าง
ตรงกลางแล้วมีฝั่งตะวันออก
ระหว่างระหว่างโคกนะแล้วแล้วก็มีความเชื่อมต่อตรงตรงด้านท้ายครับผมก็เป็นคล้ายๆกับตัว
เข้าซอกกลีบ
ดับเบิลยู อ่ะ
แปลงแรกเสร็จแล้ว
เออนั่นน่ะ ก็หลักๆก็จะลงมะพร้าวไว้ก่อนแล้วค่อยแซมผลไม้
เจ้าของสวน เดินนับต้นมะพร้าวของสวนตัวเอง ยังไม่รู้เลยว่า สวนตัวเองอ่ะมีมะพร้าวกี่ต้น เราคน ได้ได้นะอันนี้แปลงที่สองนะ เริ่มจากตรงจุดนี้จุดนี้แล้วไปฝั่งโน้นก็แล้วกันโอเค เรา ขอกาแฟแก้วนึงก็พอละ โอเค ต้นนี้มันเอ็นเมื่อวานเราก็ช่วยกันดันขึ้นมาแล้วก็ผูกเชือกไว้ดันให้ขึ้นตรงๆเจ้าของสวน กลับมา ช่วงนี้ระหว่างสวนนี่ลุงก็ปลูกพริกนะ ได้ใช้ได้เลยทีเดียวแหละ โอ้ยวันนี้ยอดหักเนี่ย ด้วงนี่แหละอ๋อด้วยใช่ด้วงเล่นงานเห็นไหม เนี่ยอาการด้วง มะพร้าวเล่นงานก็จะเป็นลักษณะนี้ น่าจะพอช่วยได้นะ มันจะกินยอดเราหักเลย อันนี้จะหนักหน่อยสองเสร็จแล้ว นี่แปลงที่สองแปลงเป็นแปลงตรงกลางนะ จะมีสวนพริกอยู่ตรงกลาง โอเคเราไปแปลงที่สามกัน วิถีชาวสวนเหรอ ที่จริงช่างหนึ่งก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันเป็นของแฟนนะเนาะ เราก็ต้องช่วยกันดูแลบำรุง คุณลุงแจ้งบอกว่า ไอ้หนอนด้วงอ่ะ มัน โจมตีแล้ว ถ้าเราไม่ ทำอะไรสักอย่างมันน่าจะไปทั้งสวนนะ สังเกตว่าเนี่ยต้นแต่ละต้นนะ มันสูงมันใหญ่มากนะ ปีหน้าน่าจะเริ่มติดผลน่ะ นะผ่านไปได้ บางต้นคนนี้ช่วงอาทิตย์ที่ที่ผ่านมา มันมีฝนตกหนัก มะพร้าวบางต้นมันก็เหมือนสไลด์อ่ะ สไลด์ลง โคกเรา เราก็ต้องช่วยกันผลักมันดันขึ้น เมื่อวานมีอยู่อันหนึ่งที่ อ่า หัวมันแช่น้ำเลย ช่างหนึ่งก็เลยทำการตัด ยอดมันออก แล้ว พ่อกับแม่ลูกช่วยกันดึงขึ้นมา ตั้งแล้วก็ใช้ ไม้ตอก หลักปัก ไว้กันให้มาอยู่ อย่างน้อยให้มันผ่าน ฤดูตรงนี้ไปมันน่าจะติด รากมันน่าจะชอนชัย ต่อ สูงมาก ลำต้นนี้อวบอ้วนดี ภาษาใต้ว่าชับชับจึก สูง ใช้ได้แค่ได้ฉีดก็ไม่ต้องมากเวลาฉีดให้ฉีดเข้าตรงที่แบบกาบมันนะ แค่นั้นเองก็พอพอเหมาะ นี่ต้นนี้เมื่อวานนะ ก็คือปกติเมื่อวานมันโดนแช่น้ำอยู่ ช่างหนึ่งก็เลยตัดปลายมันออก แล้วทำการดึงขึ้นแล้วก็เบิกหน้าดินข้างใต้ฐานมันก่อน พอเบิกเสร็จก็ เรียกแม่ลูกมา ใช้กำลังกันสามคนพ่อแม่ลูก จัดการ ดึงขึ้นมาได้แล้วก็ปักหลักเนี่ยสี่ห้า ห้าหลักเพื่อมัน จะได้ทนทนอยู่อีกนาน มันจะได้ตั้งตัวได้นะเอียงมาด้านนั้นนิดนึง เนี่ยมันสไลด์ลงไง โอเค นั่นแหละผลงานของด้วงมะพร้าวเนี่ยข้างบนนู้น เป็นรูเลย อันนี้แปลงที่สามจะเสร็จแล้วแหละ นะเห็นรูไหมเนี่ยนะ มันเริ่มจัดการแล้วต้นนี้จัดหนักหน่อย ทั้งสวนก็ประมาณสี่ต้นที่เห็นรูนะเห็นการกระทำของหนอน หนอนมะพร้าว แปลงที่สามเสร็จแล้ว โอเค ในแปลงของเราเสร็จแล้วยังมี แปลงข้างๆอีกนิดนึง ตัวนี้เพิ่งลงใหม่ น้ำยามันเหลือ ฉีดลงไปหน่อยเนาะ เนี่ยให้มันลงตามซอกเนี่ยก็โอเคแล้ว <coughs> มันร้ายด้วงไอ้เนี่ย อ่าอะไรนะมะพร้าว เนี่ยลงขีดตามขีดเนี่ยมันก็ลงไปของมัน ทั่วถึง ซ้ำคนอีกนิดหน่อย เหลือนิดเดียวละไม่เยอะนะ ยี่สิบลิตร โอเค เนี่ยตัวนี้หนอนด้วง เล่นงานไหม ซ้ำอีกนิดนะ โอเค ค้อนก่อน อยู่บนรถไถ จะเอามาตอก ดามต้นมะพร้าวหน่อยหนึ่ง มันเอียง เราจะปักหลักให้รอบเลย แล้วดามมันไว้ให้มันขึ้นตรงๆ เป็นไปได้ก็เอาเชือก โยงไว้ล้างมันไว้ มันจะได้ ติด เฮ้ยนึกเหมือนกันนะ เปอร์ฟังเพลงเลยเหรอลูก ชัปเปอร์ฟังเพลงเหรอ น้องฟังเพลงเหรอชัปเปอร์ เอ๊ะชัปเปอร์ฟังเพลงเหรอ สบายใจเลยฟังคาราโอเกะด้วยเนาะเนอะ เดี๋ยวไปเอาค้อนก่อน เอา อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ ฮ่าย พี่เจมเออร์ เครื่องมือทุ่นแรง ชัปเปอร์ชัปเปอร์
นั่นต้องแก้เชือกนั่นไหม
เสร็จภารกิจ ดูมะพร้าว จำเป็นนะ โอ้จะทำด้วย เนี่ยสวนเราอยู่ข้างหลัง โอเค
เสร็จภารกิจพ่นยาตรงที่ด้วงมะพร้าวที่สวนเสร็จแล้วก็เดินทางไปปากพนังอุ้ยไม่ใช่ดิไปหัวไซต่อครับ พาลูกชายไปกราบขอพรหลวงนาวัดหน้าสตนหัวไซนครศรี